ทักทายสบายดีคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนะเาะเฮ่าลังจากเข้าย้ายบอดเขาได้มาทำทางนี้เพื่อเขาจะไปไปหาด้านแต่ว่าทางที่เขาจะไปนี้เขามีหูจุดเลย ว่าด่านนะมันอยู่เชลเอจุดประสงค์นะฮะไปด่านนั่นแหละเลหามาฮอนนี่แหละน่ารถเทาก็จอดไปนี่หามาฮอนนี่แหละไม้หักทับทางทุกคนไปผิดได้ไม้ลำเยอะขนาดไม่อย่างเลยไม่อย่างเ้าเหาก็เลยจำเป็นทางทางทาง,ทางลัดทางทาง,ทางลัดไปนี่มันก็ มีด้านนั่นดอกมันกันระยะมันกับมีบมบม่ไก่ด้วทางทางอ้อมโค้งวันนี้อ้อมเงาไม่ถูกเลยทางพอได้ไปได้ Gracias. 话。 ตอนนี้เราได้มาหอด,ด่านนี่เนาะด่านเพลย์บ,บิวส์นะกองยิงหินนะทุกคนแต่อยู่ในหัวผู้ช่างแห่ได้ตอนนี้เฮากัได้มาฮอดจอดอยู่ด่านด่านพี่เพลยเฮาก์วิวเฮามาโป่งมา,งมาเลยเลยจุดประสงค์ก็คือมาหาด่านนั่นละ มหาดานสูงแต่ว่าเขาเห็นเขาเห็นอยู่เชิงพุนระดานะเห็นโหเห็นโหผู้นะโหผู้ชูงนะแต่เขาขึ้นมาละเขามาตามทางนี่เนาะด่านเขามาเราจอดไว้นี่เขาไปจักทางไปจอดรถไว้นี่ตอนนี้เขาจะย่างวันนี้ย่างหาเพื่อจะหาโหผู้นู้นด้วยนั้นอ่ะที่เขาเห็นอยู่หลุมพู่นะมันชูงขนาดทุกคนเลย ออกขึ้นโหพู่ก็ได้ทุกคนเอ้ยโหพู่ช่างแห่แต่โหพู่โหนี้นะมีหัวเป็นตัวเลอร์เพราะมันมันไหลขี่พะน,นี่ขี่ช้างละข,ข,ขี่ช้างทุกคนขี่ช้างหรือขี่เฉอทุกคนขีควาย คือเมื่อนี้เฮา,าไม่ได้พาทุกคนมาหากินในืัอนี้นะเขามาแล้วลินอยู่ผู้เหมือนึ่งหา,างตามดานขึ้นจุดสูงช,ชุดของผู้เล่าเนี้ผู้จะแห้เราจะเบิ้งบึง,งทีเราอยู่บ้านแถวอยู่เนาะคุณได้ทุกคนเลยดูแถวผู้ อนนี้เรานี่ยางจากดาดลงมานเนาะเราจะลงมาตามห้องห้วยนี่น้ำน้ำยี่ัท่นแห้งทุกคนเลย วันนี้เฮาได้มาฮอดบ่อนนอะนหลังจากที่เฮาลงมาจากด,าดาา่านด่านโอฟูเชียงแห่นะ้เฮาหยางฮันเฮงเตอร์เฮากะลงมาใช้รถเฮาเฮากะหาดวานหาบ่อนแรงน้ำเพื่อจะพักค่ำคืนนี้เนาะเพราะมันค่ำแล้วเดี๋ยวนี้เฮากะมองพักพักอยู่นี่นะอยู่ตูมมองเก้าเขาเลยทุกคนมดเลยบ่อนเขาอยู่อันนี้คือ บนเก่าขเขาอยู่นี่เนาะตอนนี้เขาก็ไปหาเสื้อกับเขาจะแบ่งกับผู้เจ็ดหล่างในสามคนแล้วก็แยกย้ายเดียวไปเชื้อมืออื่นเช้าเขายามยามพอได้ยามมือื่นเช้านะยามกินข้าวแล้วเขาก็เมื่อนะ วันนี้เขาก็ทําการมุ่งมุงอยู่มุงนอนนอนอยานํานหมอกมานอนแรลงนะเขาก็เลยมุ่งเอาเขามานอนอยู่ในนี้ตะหมออยู่ไม่นตกโอเคเนาะวันนี้เขาพักอยู่นี่เนาะตอนเดี๋ยวตอนเช้า,าจะมาเจอเดี๋ยวใหม่อีกเท่านึงตอนยามกลับกินข้าว ตอนนี้ก็ได้แจ้งเนาะหลังจากที่เขาซื้อกลับเนาะเขาก็มาหาล้างหน้าอยู่ห้ยเขาตื่นมากอะหลังจากที่เขาล้างหน้าแล้วเขาก็พาทุกคนไปยามกลับเนาะไปเก็บเห็ดบดพร้อมเขาเห็นเห็ดบดแห้งอยู่อยู่ขอนบอนเขาซื้อกลับในช่องโตเขายามกลับแล้วสามราง มีได้แค่โตกำหอยังอีสี่หลางเดี๋ยวพยายามต่อยให้หนูแดงดูสิให้หนูแดงหนูแดงหนูต้องขาวให้หนูแดงตัวน,นึง เห็ดบดให้ทุกคนเด้บาดน,นี้เฮ็ดบดขอในออนไลน์ให้ทุกคนเด้เก็บเห็ดบดเราจะทำการเก็บเห็ดบดก่อน คือมันอ้อไม้แหล่นทุกคนเลยขอนี้ขอนี้ออยู่งไ้ แข้งคักับทคนเอ็มห้าวคักละเห็ดนี่ดึงจนมีโอ้อแกรดงแล้ว นี่หนูแดงนี่ละน้องอ่อ,อได้บาทนี้ให้หนูชอ่องโตับเฮ็ดเท่าโอ้เก็บของแล้วล่ะ <c oughs> โอ้เก็บแหวมละร <c oughs> อแต่ยืมเงย่างเดียวไนด้เ <c oughs> ช่อหนูได้โต โอ้ได้กระแตพร้อมของสูเนาะโอ้หางกระถือนี่เนาะมีท่านตายโอ้แต่แต่กระจอนจอนหวานกรแดงโอ้หางกระถือเป็นเสาเนี่ยหนูนี่ถือพวกถือนั้นก็ะดดได้สีโตช่วยลงเข้าได้สองโตพร้อมันเห็ดกระแดงขึงสอบเหรอม่านรังงูมามาเฉยเขาเก็บที่นอนแล้วมาละ ตอนนี้ก็ห่าเลยไปเฮ็ดกินเฮ็ดกินแล้วเา่าอะเมื่อแล้วป่ะนี่ห่อที่ลงที่นอนเขาเก็บมาแล้วเนาะอันพกพยุงพยางกะเต็มแล้วนะขี้หินขี้หินเน,นี่ยเ,เมื่อรายอยู่ได้ทุกคนเลยกหินตัวนี้เ่าเมื่อผลพาอืมตอนนี้ก็เ่าจะเฮ็ดกินกินข้าวกินข้าวแล้วหอก็ไม่เมื่อแล้วนี้เ่าจะปีน,นูนวลที่เขาได้มาเมื่อวานนี้นาะมากินชงชงนูที่หากระถือนี่ เขาจะไม่กินอยู่เฮิรนเนาะเพราะมันยังดิบอยู่เอาไว้กินเอาไว้ชูอขบอโพก,กินอยู่บ้านแล้วไว้กินของเก่าพร้อมตำแจ่มขี้ดิฟเนี่ยเก้มขี้ดิบอยู่ดงนี่มีขี้ดิบอยู่ดงก็ได้ ขอนั้นได้ขอนไม้กระปาดนะมองขอนไม้กระปาดะะ่าดะ,ะถือนนเออผู้จักมันเห่าเนี่ยนะน้องเออวิธีวันนี้หนูไหวนะวิธีมันนะคารดรอนขึ้นมายันวิธีไหมพ่น เาทีด่ดีไมย่าาออยาเขายขึ้นมาคือเพื่อนเอตะโพอพายยาเคือตะโอพายาทุกคนเลย,ยเอาเมือแล้วก็สีสีเป็นเส้นเนออย่งเลอะแม่นจะนีไม่เคยอย่างเขามขเไม่ตะโใช่รจไแม่นกาเขมืนเหนอไดเป็นยางแม่นคือตะโพนแล้ว

เฮ็ดกินแล้วเนาะปิ้งป่าปิ้งหนูแล้วก็ย,ย้ายย้ายบอนกินขา้าวข้าจะมากินข้าวอยู่กลางด่านมอนี้เฮามาเขาเก็บของแล้วเนาะเต็มจะเมื่อแต่ว่าก้อนเมื่อขฮาจะหายกินข้าวกลางด่านก้อนกินแล้วขฮาก็กเมื่อเลยมันนี่ขอ,องกินข้าก็ไม่ได้่ังการเลยแล้วทุกคนเ้ยหนูกับหนูแห้งปลาแห้งแก้วหามันกินอยู่นะฮะ มือ,อสุดท้ายของการใช้ชีวิตอยู่ในป่าอยู่ในหัวผู้ชังแห่มีเบียร์คนนึ่งในวันนี้เลยจอก,กเหมือนเดิมจำแจวเลยทุกคนเลยแจวกับป่าปิ้งป่าแหง้งหนูลยละรับ này, subscribe cho rồi Ghiền Mì Gõ

ตอนนี้เขาก็ไั้กินข้าวอิ่มแล้วเ,เดี๋ยวอีิ่งง่งยออสองคนกินอิ่ก่อนแล้วก็มืดน,นี่ก็เขาได้เตรียมตัวเดินทางเนาะคลิปนี้ก็ขอจบเพลงล่งซ้ำนี้เนาะคลิปหน้าเดี๋ยวพอๆเดี๋ยวไม่ ไปแล้วบ๊ายบายสบ,บายดี